วันนี้ดมใช้รามยอนบีบีโกรสต๊อกบกกีเผ็ดที่ได้มาจากเซเว่นนะครับใส่เข้าไปนะครับผม2ซองต้มน้ำ3ทีแล้วก็เอาน้ำออกให้เหลือนิดเดียวพอนะครับผมแล้วก็ใส่เครื่องปรุงเข้าไปผัดให้เข้ากันนะครับผมแล้วก็ใส่ผักขมอบชีสเข้าไป2กล่องซื้อได้ที่เซเว่นเช่นกันนะครับแล้วก็ผัดให้เข้ากันครับผมจนชีสยืดๆเนี่ยน่ากินมากเลยอะแล้วก็ใส่ไส้กรอกแฮมเบคอนตามใจชอบได้เลยนะครับ
โอ้ย เส้นน่ากินอ่ะ อืม อืม เส้นมีความหนาเหนียวนุ่มมากครับแล้วพอไปผัดซอสเคลือบเส้นหนาโห ให้บีบีโกรามยอนรสต๊อกบกกีเผ็ดรสชาติจะเผ็ดจัดจ้านกำลังดีครับผมอร่อยมากอร่อยมากอย่างเงี้ยครับแล้วดมก็กินอย่างงี้เบคอนมาพัน อืม ไส้กรอกชีส อืม ทุกอย่างหาได้ในเซเว่นหมดเลยนะทุกอย่างเลยนะครับเอาแฮมมาห่อ อร่อยมาก มันหอมซอส อืม อร่อย แม่ อืม เส้นหนาดีจังชอบอ่ะ เส้นเขาจะมีความแบบหนาๆนุ่มๆนะ อร่อย ลองทำตามครับ